Okay. Hello, nice to meet you everyone. Nice to meet you. Yo, welcome to my channel. I am Cheer. This is my exercise room. Okay. Today I will talk about CheerDI. สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน อันนี้ก็คือห้องออกกำลังกายของเชียร์นะครับ วันนี้เชียร์จะพูดถึง cheer di dot com นั่นเองนะครับ อัปเดตซะหน่อยนะครับ ไม่ได้ เอ่อ ทุกอาทิตย์จะต้องอัปเดตนะครับ ไม่ใน TikTok ก็ใน YouTube นะครับ เมื่อวานไลฟ์สดใน TikTok มาแล้ว วันนี้จะไลฟ์สดใน YouTube. Yesterday I live in uh, TikTok. Today I will live in YouTube. Yeah. Today I wake up at uh, one point thirty one point thirty a m in the morning and building CheerDI and sleep again at three point thirty a m วันนี้นะครับเชียร์ตื่นนอนช่วงตีหนึ่งครึ่งนะครับ เพื่อมาทำ CheerDI ต่อนะครับ แล้วก็นอนนะครับ ตอนตีสามครึ่งนะครับ And then I wake up again at seven point fifty a m in the morning แล้วจากนั้นเชียร์ก็ตื่นนอนนะครับ อีกทีตอนที่เจ็ดโมงห้าสิบนะครับ And then I prepare to morning market and go to mission, fix pump oil, collect money and back to exercise eleven point fifteen to eleven point forty-five แล้วจากนั้นนะครับ หลังจากที่เชียร์ตื่นนอนเชียร์ก็เตรียมตัวนะครับ เพื่อที่จะไปตลาดเช้าไปซื้อของมาทำอาหารกินเอง แล้วก็ไปทำภารกิจนะครับ ซ่อมตู้น้ำมันเก็บเงินนะครับ กลับมาก็ สิบเอ็ดโมงแล้วนะครับ สิบเอ็ดโมงสิบห้านาทีถึง สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้านาทีเนี่ยเชียร์ออกกำลังกายเป็นวินัยที่ต้องดูแลแล้วก็บริหารจัดการนะครับ ทั้งด้านร่างกายแล้วก็พลังงานของตัวเองนะครับ เพื่อที่ทำให้เราเนี่ยมีพลังเพื่อที่เราจะสามารถส่งพลังให้กับคนอื่นๆได้นะครับ อันนี้ก็คือกิจวัตรยามเช้า หลังจากที่เชียร์ออกกำลังกายเสร็จแล้วเนี่ยเชียร์ก็เอ่อเตรียมตัวทำอาหาร แล้วจากนั้นก็กินข้าวนะครับ กินเริ่มกินตอนบ่ายหนึ่งครึ่งกินเสร็จนะครับ ตอนบ่ายสองห้าสิบนาที I exercise every single day. This is my morning routine. I make it to be my uh, routine, my ritual routine in every day that I will exercise and meditation for make my body to have energy and my mind stand to send the power to everyone that see me or Uh, use my application cheer D I dot com. Yeah. And then after I finish exercise, I go to cooking. Yeah, I call it immortal breakfast. And then I eat at one point thirty p m and finish at uh two point fifty p m Yeah. แล้วจากนั้นนะครับเพื่อนๆเชียร์ก็ ระหว่างที่กินใช่ระหว่างที่กินก็ทำ coding programming นะครับ cheer D I dot com เพื่อทำให้ผลิตภัณฑ์เนี่ยดีขึ้นทุกๆวัน After uh, doing doing my breakfast, I continue building cheer D I dot com, make it to uh, better and greater. Yeah, and uh three after three p m to five five p m I continue to talking with user in real life. Yeah, I I walk to my user home. Yeah, to talk with him and her. Yeah, I I doesn't know about uh they will become my user or not, but I I will go to user home. When I before I go to user home, it's very, oh, I I am feel uh very un uncomfortable because I make myself out of my comfort zone. My hand is shaking, shaking. I feel very, very, very discomfort. Yeah, I go to toilet a lot of time, but I never give up. I go, I talk with myself. I will go, I will go to talk with user. I will go to talk with them. Yeah. ตอนช่วงบ่ายสามถึงห้าโมงเย็นนะครับ เชียร์ก็เอ่อออกไปพูดคุยกับผู้คนนะครับ ออกไปพูดคุยกับ user จริงๆนะครับ ที่อยู่ใกล้ๆบ้านเชียร์นั่นเองนะครับ เพื่อนๆรู้ไหมเวลาก่อนที่ก่อนเวลาที่จะไปก่อนที่จะไปหา user ทุกคน เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะเป็น user เราหรือไม่เรา สิ่งที่เราควบคุมได้คือตัวเราเองให้ออกไปพูดคุยกับผู้คนนะครับ ก่อนที่จะออกไปเนี่ย มันเป็นความรู้สึกที่ทุกวันทุกวันนะครับ โอ้ยมือสั่นแขนขาสั่น หัวใจเต้นแรงตุกตุกตุก เข้าห้องน้ำบ่อย เข้าส้วมบ่อยนะครับ ปวดฉี่บ่อย เข้าห้องน้ำบ่อย รู้สึกแบบกระวนกระวาย มือไม้สั่น มัน มันเป็นเรื่องปกติ เพราะว่า เพราะว่าเรา กำลังจะออกจาก comfort zone ทุกครั้งที่เราออกจาก comfort zone เนี่ยมันจะรู้สึกอย่างนี้เป็นเรื่องปกติ Every time that we out of comfort zone or taking risk or taking the leap, it's very normally that you will feel like this. You will feel very uncomfortable, but it's very good for you because that mean you make the right choice. และนั่นก็คือเป็นสิ่งที่คุณรู้สึกได้ถูกแล้ว เพราะนั่นทำให้คุณมาถูกทาง นั่นคือถ้าคุณรู้สึกแบบนั้นแสดงว่าคุณมาถูกทางแล้ว คุณกำลังตัดสินใจทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่ ไปในทิศทางที่มันสอดคล้องกับภารกิจเป้าหมายชีวิตของคุณ ถ้าคุณอยู่แบบสบายๆเออไม่รู้สึกอะไรรู้ร้อนรู้หนาวเนี่ยแสดงว่าคุณอยู่ผิดที่กำลังทำผิดอย่าง การได้ออกไปพูดคุยกับผู้คนเกี่ยวกับสิ่งที่เราสร้างเกี่ยวกับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ อย่างเช่นวันนี้เชียร์ออกไปพูดคุยกับผู้คนเกี่ยวกับ CheerDI เนี่ยมันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆเลยเพื่อนๆทุกคน Every time I go to talk to everyone about CheerDI, it's very very feel amazing and exciting for me very very much. I do it a lot of time, duplicate it same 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 day and same day, yeah, but I feel very very uncomfortable every time I go to talk with user in every day. Yeah, it's normal to feel like this, yeah, but but I never give up. I success every day. That's I uh, set my goal and I make it. I set my goal in in this day and I make it come true. I set goal in this day and I complete it. ทุกครั้งที่เชียร์ออกไปคุยกับผู้คนอ่ะ มันรู้สึกแบบนี้ตลอดทุกคน รู้สึกแบบไม่สบายใจอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่สะดวกสบาย แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำถูกแล้วทุกคน มันมันทำให้เราไปถึงเป้าหมายนะครับ ทุกๆวันที่เชียร์ตั้งเป้าหมายไว้เนี่ย เชียร์ทำให้มันสำเร็จ ตั้งเป้าหมายวันนี้ทำให้สำเร็จ ตั้งเป้าหมายวันนี้ทำให้มันสำเร็จ ตั้งเป้าหมายชั่วโมงนี้ทำอะไรทำให้มันสำเร็จ ตั้งเป้าหมายนาทีนี้ทำอะไรทำให้มันประสบความสำเร็จ ตั้งเป้าหมายว่าจะออกกำลังกายก็ออกกำลังกาย ตั้งเป้าหมายว่าจะกินมื้อเดียวก็กินมื้อเดียว ตั้งเป้าหมายว่าจะไปคุยกับ user ก็คุยกับ user ตั้งเป้าหมายว่าจะสร้าง CheerDI ทำให้มันดีขึ้นก็ทำครับ I set my goal to exercise, yeah, I complete it. I set my goal to talking with user, I complete it. I set my goal to doing my mission, I complete it. I set my goal to live stream, I complete it. Yeah, if you can complete your Morning you can complete your day. If you can complete your day, you can complete your month. If you can complete your month, you can complete in your year. If you can complete in the year, you can complete in your life. ถ้าคุณนะครับ สามารถทำสิ่งต่างๆให้ประสบความสำเร็จได้นะครับ ในเช้าวันนี้นะครับ คุณก็จะประสบความสำเร็จนะครับ ในวันนั้นได้ ถ้าคุณทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในวันนั้นได้ คุณก็จะทำสิ่งนั้นได้ให้ประสบความสำเร็จในเดือนนั้นได้ ถ้าคุณทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในเดือนนั้นได้นะครับ คุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในปีนั้นได้ ถ้าคุณทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในปีนั้นได้ คุณก็จะทำสิ่งนั้นให้ประสบความสำเร็จในทุกๆปี และคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นเอง นี่แหละ <laughs> ก็คือกลยุทธ์ที่เชียร์จะเอามาฝากบอกให้เพื่อนๆกันวันนี้ โอเค มาพูดถึง CheerDI กับกิจวัตรที่เชียร์ทำเพื่อพัฒนา CheerDI ให้ดีขึ้นนะ เดี๋ยวเรามาดูจริงๆกันว่า CheerDI เอ่อฟังก์ชันพัฒนาไปถึงขั้นไหนแล้วก็นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ เราจะมาวิเคราะห์แบบเบื้องหลังหลังบ้านกันให้เพื่อนๆดูว่า CheerDI dot com เนี่ยเติบโตไปถึงไหนแล้ว โอเค มาคุยกันเลย โอเค ก่อนอื่นเราก็พิมพ์ว่า CheerDI dot com search Wow, it's very amazing. โอเค I will check uh the new avatar that I create today. Yeah กัปตันเจี๊ยบมนน้ำฝนไป โอเค You can come to CheerDI dot com, log in and uh yeah. This is avatar that I create today. Okay, now I will go to analysis page to check. Okay, wait a minute. Okay. I go to analysis page. Total user one hundred four, daily active user six. โอเค หนึ่งร้อยสี่ แล้วก็ active หก โอเค พัฒนาขึ้นเยอะมากทุกคน วันนี้ติดตั้งหนึ่งนะครับ ติดตั้งหนึ่งคน นี่นี่คือกราฟของการติดตั้ง ตึ๊ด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 วันนี้เอ่อ interaction today seven interaction กราฟ total avatar user create avatar new avatar today four วันนี้มีอวตารใหม่สี่นะครับ แล้วก็ประเทศไทย ประเทศไทยเข้ามาดูนะครับ สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด คน สี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ประเทศญี่ปุ่น Japan สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Japan สิบแปดเปอร์เซ็นต์ United States สิบแปด สิบสาม Netherlands สาม Africa หนึ่ง and Asia Asia หนึ่ง Iraq หนึ่ง Romania เอ่อ ไต้หวัน United Kingdom หนึ่ง โอเค Thailand is number one ประเทศไทยอันดับหนึ่งเลย Login นะครับ สี่คนวันนี้ นี่ Active User เก้าสิบ คนนะครับ ตอนนี้ทุกคน ในเดือนนี้ โอ้ Go to เอ่อ direct three hundred five other website one hundred sixty-five โอเค อันนี้ก็คือ เอ่อ หลังบ้านนะครับ เอามาโชว์กันให้เห็นเลย Total User หนึ่งร้อยหก นะครับ Daily Active เจ็ด คน โอเค วันนี้ Active เจ็ด User Active เจ็ด คน โอเค Everyone see you. Oh yeah, I forget. เดี๋ยวเดี๋ยวลืมไปว่าต้องโชว์ฟังก์ชันให้เพื่อนๆเห็น นี่ฟังก์ชันใหม่ที่เชียร์สร้าง อันนี้ก็คือข่าวดีเลยนั่นเองทุกคน This is uh fortunately, yeah, I will show it for you. You can create your avatar. Yeah, you come to this profile and and uh, create your avatar. Okay, it's uh, below in this. Okay, everyone, see you next time. I will uh, live stream in every week in YouTube and TikTok in uh, Thai language and and English language. ทุกคนไว้เจอกันนะครับ เชียร์จะไลฟ์สดแบบนี้นะครับ ในทุกสัปดาห์นะครับ ทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษ โอเค ไว้เจอกัน บ๊ายบาย See you. <laughs> โอเค